โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว Slash อาวุธใหม่ของพระทุบ ซึ่ง Slash ตัวนี้จะ drop จาก Doppelganger ไหนว่า นี่นะ นี่นะ นี่อาวุธชิ้นนี้จะ drop จาก Doppel ถามว่าทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากคุณสมบัติของมันก่อนนะ ก็คืออย่างแรก Slash เป็นอาวุธที่ให้ค่า base เยอะที่สุดเท่าที่พระทุบจะใส่ได้แล้วครับ Attack 600 Attack Speed 360 คือผมไม่แน่ใจว่ามันเทียบเท่าของเวล100ไหมนะ แต่มันมากกว่าของเลเวล90อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูของเลเวล90 นะ นี่คือของเลเวล90 นะครับ 544 มันไม่เกี่ยวกับสีด้วยนะ สีฟ้ามันก็ 544 เหมือนกัน แต่ว่า Slash จะให้ถึง 600 600 ตรงนี้ก็คือแรงที่สุด เท่าที่มีแล้วตอนนี้ แล้วก็เป็นอาวุธสีทอง การ refine 1ครั้ง การ refine 1ครั้งจะได้ Attack 12% Attack Speed 20% ส่วนการอัปเกรดนี่มันก็เท่ากันหมดอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้ต้องพูดถึง และไฮไลท์คือตรงนี้ครับ Exclusive Skill ของมัน ใน PVP ทุกครั้งที่โจมตีปกติโดนศัตรู จะทำการลด PVP Final Physical Damage Reduction 2% 3 วิ PVP Physical Final Damage Reduction ก็คือไอ้ค่าเนี่ยครับที่เราได้จาก Murphy อ่ะเนี่ยแถวเนี้ยตรง P Damage เนี่ย มันจะลด 2% 3 วิ stack ได้มากสุด 12 ครั้ง หมายความว่าลดสูงสุดที่ 24%แล้วไอ้ 12 ครั้งเนี่ยไม่นานเลยนะสำหรับพาทุบอะเราตีแป๊บเดียวเราครบแล้ว 12 stack เนี่ยก็ลดไป 24% ถามว่าแรงแค่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทีหลังนะ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 250,000 diamond นะ ที่เซิร์ฟเวอร์บากินะ เซิร์ฟเวอร์ใหญ่บากิ ผมอยู่เซิร์ฟย่อยซาเปียนะ นี่ของผมชิ้นนี้ 250,000 diamond นะ เซิร์ฟอื่นอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้มันแล้วแต่นะครับ แต่ได้มาราคาเท่านี้แหละ ทีนี้เราจะไป test กันว่ามันแรงแค่ไหนอะไรยังไง
There's only one common language in Midgard, and that is the language of the fists.
เอาละเริ่มจาก damage ตีธรรมดาก่อนแล้วกันนะ damage ตีธรรมดาผมจะ buff Blessing แล้วผมก็จะ buff Im อ่ะพอแล้ว อันนี้คือตีแบบไม่ติด debuff เลย ครั้งแรกมันจะไม่นับนะครับ การ debuff ครั้งแรกมันจะไม่นับเพิ่ม damage ให้ หมายความว่าเราจะตีแรงสุดไม่ใช่ครั้งที่ 12 นะ แต่เป็นครั้งที่ 13 เอาละมี Im อยู่ตีปั๊บ2,200นะครับ 2,280 อันนี้คือ damage ตีธรรมดาของผมนะ 2,280 แล้วเราจะไปดูที่ stack เต็มกัน โอเค น่าจะเต็มแล้วแหละ จาก 2,280 จะเป็น 3,091 2,280 ไป 3,091 normal attack บวก อิม ทีนี้ test ต่อไปเราจะไป test ที่Holy Strike แล้วกัน Holy Strike บวกอิม ปรับ 2,126 เราไปดูขั้นสุดท้ายกัน ผมต้องเร่งทำเวลานิดนึงนะเนี่ย 2,000 เท่าไหร่เนี่ย มองไม่ทันเว้ย 3,000 หรือเปล่านะ เดี๋ยวไม่น่าใช่ ขอบัฟใหม่ก่อน ผมพับจอไปเติมเลือดให้ตัวนึงแป๊บนึง ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 2,882 โอเค 2,882 แล้วทีแรกมันเท่าไหร่นะ ผมลืมแล้ว ลองใหม่แป๊บ 2,882 กับ 2,280 ไม่ใช่แล้ว 2,280 น่าจะ damage ตีธรรมดา เดี๋ยว แต่ 2,282 ใช่อยู่ 2013 ไป 2,882 2013 ไป 2,282 น่าจะใช่นะ ลองอีกทีก็ได้ 2013 ใช่หรือเปล่า ใช่ 2013 ไป 2,729 เหรอ จะงงไปกันใหญ่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้ ไม่เป็นไร จาก 2013 ไป 2,729 นะครับ 2003 ไป 2,729 นี่คือ Holy Strike บวก อิม นี่คือ damage แถว Holy Strike อย่างเดียวนะ อันนี้ผมมั่วช่างมัน ทีนี้เรามาดูที่ตีเบิลกันบ้าง อันนี้โอ้โห ยากเลย อันนี้งานยาก บอกตรงๆว่านี่งานยากมาก ปั๊บ 4,567 น่าจะใช่นะ ใช่ 4,567 ทีนี้รอ buff หมดก่อน ตีเลี้ยง stack ก่อน 1,567 4,567 เดี๋ยวลืม 4,567 เป็น 6,190 4,567 ไป 6,190 อันนี้สำหรับExpiatio บวกอิม โอเค จะเห็นว่า damage มันจะแรงขึ้นประมาณนี้นะ ตีธรรมดา จาก 2,200 2,300 แล้วกัน ไป 3,100 Holy Strike จาก 2,000 ไป 2,700 Expiatia จาก 4,500 ไป 6,200 ถามว่าแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้แป๊บ อย่าง normal attack ก็คือเราจะเอา 3,091 มาหารด้วย 22.8 135% แสดงว่าแรงขึ้นมา 35% นะ ที่เราเคยตีได้นี่แรงขึ้นมา 35% แล้วก็ ตัว Holy Strike นี่จะเหมือนกันไหม หารด้วย 201.3 21.3 สิ 9 หารด้วย 20.1 อ่ะ นี่ก็ 135% เหมือนกัน แล้ว skill สุดท้ายล่ะ 190 90 หารด้วย 4567 45.45.67 นี่ก็ 135% เหมือนกัน ก็คือ ถ้าเกิดเราตีใส่ Blacksmith ตัวนี้ ผมเปิดของไว้แล้ว Blacksmith ตัวนี้ก็คือนี่ มี Physical P Reduction อยู่ที่ 46.5% เราจะตีแรงขึ้น 35% สำหรับตีใส่ ตัวละครที่มี Physical Reduction เท่านี้นะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนี่นะ 46.5 นะ เดี๋ยวผมตีไว้ แล้วเราดู เห็นไหม หายไป 24% เหลือ 22.5 มันลดกันอย่างนี้เลยนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า มันไม่ใช่แค่เราตีแรงขึ้นนะ คนในปาร์ตี้เราทุกคนที่เป็น damage กายภาพจะตีแรงขึ้นด้วย ชิ้นนี้ผมซื้อมา 250,000 ถ้าตีเป็นคริสตัลก็ 2.5 ล้าน 2.5 ล้านเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วครับอาวุธชิ้นเนี่ยมันคือเทียบเท่าอาวุธเลเวล90หรือเลเวล100ประมาณนี้แหละ แล้วถ้า patch ที่มันใส่ช่องการ์ดเพิ่มได้เข้าอ่ะมันใส่การ์ดเพิ่มได้เลยนะโดยไม่ต้องอัปเกรด ราคามันอ่ะ2.5 ล้านเอาเข้าจริงสูสีกับอาวุธฟ้าเวล80เลยนะแล้วถูกกว่าอาวุธฟ้าเวล90แน่ๆถือว่าคุ้มมากนะถ้าถามผมผมว่าคุ้มมากแต่ว่าเราจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นธรรมเกินไปเพราะว่า diamond เนี่ยมันหายากกว่าคริสตัลเยอะเลย ก็ผมก็ซื้อมาทุกเดือนนะครับแล้วก็มาเติมอัดช่วงสุดท้ายนะก็คือผมเติมเพิ่มไป 3,000 อ่ะ ก็เลยได้ชิ้นนี้มา ถามว่าถ้าเกิดให้สรุปตรงนี้ว่าคุ้มค่าไหมผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ ชิ้นนี้ถือว่าคุ้มค่ามากถ้าใครเล่นพระทุบแล้วมีวินัยพอที่จะเก็บ diamond จนซื้อได้ ผมว่าคุ้มนะแต่ถ้าต้องเติม ถ้ามันราคาเท่าที่ผมซื้อก็ 15,000 เลยนะ ถ้าถามว่าสำหรับ 15,000 บาทเนี่ยมันจะคุ้มไหมเหรอมันก็ แล้วแต่คนนะถ้ามีทุนทรัพย์ก็ เชียร์ครับแนะนำให้ซื้อชิ้นนี้ดีมากๆจริงๆ ก็ น่าจะ จบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะ แรงขึ้นมาก เห็นผล สุดๆไปเลย นี่ผมแค่เทียบกับตัวมันเองนะไม่ได้ไปเทียบกับอาวุธฟ้าเลย ซึ่งมันแรงกว่าอาวุธฟ้าเยอะอยู่แล้วแหละเพราะอาวุธฟ้ามันบวกนี้แค่ 32% ก็ น่าจะเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเนาะยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวอาจจะผมห่างหายไปนานนะช่วงนี้เดี๋ยวอาจจะมีคลิปวิดีโอโผล่มาอีกสัก 2-3 คลิปผมจะรีวิวเกี่ยวกับ skill บาง skill ที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจมันจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่ามันเจาะลึก skill ให้ว่ามันเป็นยังไง โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ